สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ครับ
ช่องมดมัด channel ช่องนรินทร์ตามฝัน
ครับผม
ครับผม
นะครับผมบุกมาถึงบ้าน
บุกถึงบ้านมื้อนี้
ครับผม
บรอวันมาวันที่ 14คนมาหลาย
คนมันหลายมันสิเสียงดังครับผม
ครับ
<laughs> ปีว่าจะปิดไปเพิ่นอยู่วันที่14หาผู้ใดถามเรื่องความฝัน
ครับผมติดไว้หน้า
ครับผม
กับเพื่อฝันย้ำ
บ้านเลยเนาะ
นะ
ครับ แม่นแม่นแม่น
งวดที่แล้วก็ได้ลงอยู่เนาะความฝันเนาะ
ครับ
ลงอยู่วัดปู05ครับผม
แมนพ่อกันนี่นั่นพอดีเพิ่นก็เลยถามพี่น้องถ่าย
ครับผม
FC ได้เบิ่งคลิปของช่องมดมัดแล้วก็ช่องนรินทร์ตามฝันพี่น้อง
ครับ
ครับ
ครับ 9119
ครับ
แมน
สองงวดเลยเด้
ครับ
ตั้งแต่งวดนั้นให้งวดก้อนให้17 มา71งวดนี้ก็ให้
ครับ
บนมัดเพิ่นไปที่แรกแล้วว่าได้เก่ามา
ครับ แมนครับผม
จับคู่ให้แต่ว่าเพิ่งมาฝันวัง2-3มื้อ3 มื้อที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
ครับฝั
งวดนั้นมาเอาคือฝันตั้งแต่ก่อนเลขออกฝันว่าเพิ่นมาย่ำครับผม
นก่อนเลขออกมือ ผู้เฒ่ามายามมือซื้อนั่นน่ะ
แมน
ครับคือฝันเห็นผู้เฒ่าก็คือว่าฝันเป็นแค่ว่าเพิ่นมายามเพิ่นมาบอกว่าเลขเพิ่นที่มาบอกคือจะเข้าแล้วก็เลยว่าก็เลยมักเก้า
ครับ ครับ แมนครับ ก็เลยตีเก้าให้แล้วก็จับคู่ให้สามคู่มี
ตีเก้าให้ แมน
93บ่
93 94
เก้า 90
90 94 สามคู่
ครับ 90 93 94
บ่ไอ้บ่าวเฒ่าฝันเห็นหยังก่อนเนาะ
ครับผม บ้านนี้มาฝันแล้ว
ครับ
เพิ่งฝัน3 มื้อ 3-4 มื้อย้อนหลังไปนี่แหละ
ครับ
อันนี้ฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวเลย
ครับ
ครับ
ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เก่านั่นแหละ เพิ่นหาปักโม่มาเด้
โอ้ โอ้เพิ่นสิมาให้โชค
หาปักโม่ หาปักโม่สองกระตามาหาบมานี่แหละ
อืม ครับ อืม
ครับ
หาบมาเพิ่นกับหาบมาคือหน้าบ้านนี่แหละ
ครับ
ครับผม
เพิ่นหาปักโม่เอาเพิ่นว่าเอามาให้นั่น หาบคือส่งแบบคือซ้ำกันนี่เด้แต่ว่าบักโม่ในกระตานี่บ่ซ้ำกัน
ครับ
บักโม่ในกระตานี่หน่วยใหญ่หน่วยกลมๆหน่วยใหญ่
ครับ
ข้างหนึ่งมี สามหน่วย ข้างหนึ่งมีหาหน่วย
ครับ
เพิ่นหาเพิ่นว่าเอามาให้ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นหามาแล้วเพิ่นมายืนอยู่ตรงกลางที่ผู้เฒ่าน่ะกลางหาบ
ครับ
ครับ
ในความฝันน่ะเอาสัตว์บักโม่ท่านเพิ่นว่า
แล้ว แล้วตีเป็นตัวใดล่ะครับนี่
คือไงๆ
ครับ
คือบ่าวเฒ่าฝันกับฝันเห็นผู้เฒ่าจังได้ยืนเก้าไว้
ครับ ยืนเก้า
ครับ
ยืนเก้าไว้ฝันเห็นเพิ่นยามใดมิติดเก้าตลอด
ครับผม
ยืนเก้าไว้นะครับเนาะและบักโม่หน่วยกลมอีหลีเด้
ครับ
กลมอีหลีกลมเขียวกลมงามธรรมดาโม่จะมีหน่วยเลี้ยว
ผมงาม ครับ
ครับครับ
แมน
หน่วยกลมอันนี้เป็นกลมหน่วยใหญ่กลมหน่วยใหญ่
แม่นครับ มีจักหน่วยครับผม
กระตาหนึ่งมีสามหน่วย
ครับ
กระตาหนึ่งมีหาหน่วย
ก็สามหน่วยกับห้าหน่วย
คือผู้เฒ่านี่หาบหมักโม่มาสองกะตาในความฝัน
หาบหนึงอะไรสองกระตาละ
หาบหนึ่งมาสองกะตากะตาหนึ่งมีสามหน่วยกะ
สองกะตา ครับ
แมน
ตาหนึ่งมีห้าหน่วย
แมน
เอา
เพิ่นว่าเอามาให้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เอามาให้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
แต่ว่าสังเกตบักโม่คือกลมดีนะ
ครับ
ครับ
แล้วหาบธรรมดากระตาหนึ่งหลายกระตาหนึ่งหน่อยมันจะคงเคงนี่พี่น้องแต่ละหาบมานี่เสมอ
ครับ ครับ
ครับ
หรือเลขงวดนี้จะมาหาบบ่
ความฝันของบ่าวเฒ่านะครับผม
ครับ
เพิ่นสิตีให้เป็นตัวเลขเนาะมักเก้าแม่นบ่ครับนี่
ตอน แมน
คือเก่านี่ยืนอยู่แล้วแต่เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่า
ยืน
เก้า
นี่คันฝันเห็นผู้เฒ่านี่เก่าแน่นอน
แมน
935บ่หรือ903 905 บ่ครับ
ผมตีไว้งวดนี้ตีไว้สามหางไว้เด้เพราะว่างวดที่แล้วตีให้หางเดียว
ครับ
ครับ
790ธรรมดางวดที่แล้วฝันเห็นผู้เฒ่าเอาไข่มาให้
อ๋อ ครับ
ไข่แหละก็แตกออกเป็นงูยกหัวขึ้นเห็นบ่
ครับแม่นครับ
นั่นละพากันไปตียากหลายเรียกอะ
เป็นตีงูเป็นเจ็ดบาดนี้
ครับผมแต่มันเป็นเก้า
คือว่าผู้เฒ่าเก้าไข่
ครับ
ครับแม่นครับ
กับศูนย์อยู่แล้วไข่หน่วยหนึ่ง
ไข่หน่วยหนึ่ง
มันแตกว่าเป็นงูยกขึ้นหนึ่งสิแม่ที่
กับ 091 ครับ
ครับ
ผมว่าน่ะ
งูมันสู้หัวเนาะเป็นเก้า
คันตีง่ายๆจังใดก็ถือ3ตัวบ่ตรงกับตัวนะครับ
แม่น FC ได้ FC เพิ่นตีมาอยู่เพิ่นตีได้อยู่
ครับ
019 901 เพิ่นก็ได้ผู้
ครับ
FC ผู้เพิ่นตี
โอ้ได้สามตัว
แม่นแต่ผมมัน
ขอแสดงความดีใจนำนะครับ
แม่นแต่ว่ามันตีเพิ่นแค่ที่คุยกันเมื่อนั้น
แม่นครับผม
แม่น
ถึงมดมัดเพิ่นก็ว่าฝันว่าผ่านหน้าบ้านบ่าวเฒ่าเห็นบ่าวเฒ่าใส่ชุดงามมดมัดก็ว่าโอ้เลขบ่าวเฒ่าเข้าเลยเด้อซั่น
ครับ โอ้แม่นครับแม่นนะ
คุยกันเมื่อนั้น
ยังว่าฟัน
ครับผม
เพิ่นก็ฝัน
แม่นครับยังว่า
แม่น
จังว่างวดนี้พี่น้องตีให้สามหาง
ครับ
ตีให้สามหางที่แรกให้วิ่งเก้าไว้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
อ้าว ครับผม
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวติดตามรับชมตัวเลขไปน้ำกันนะครับเลขฝันบ่าวเฒ่านะครับผมงวดที่แล้วเข้าเต็มๆครับผม1991นะครับเลขความฝัน แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้เห็นฝันเห็นบ่าวเฒ่าอยู่เด้ครับ
แม่นบ่ เอาเป็นความฝันเนาะบ่แน่
โอ้ เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่แล้ววันที่ 14วันที่ 14
ครับ วันที่14ครับ 14จังว่ากันเรียนเชิญนรินทร์ตามฝันไปนะครับแต่เช้าได้เวลาบ่แม่นปู่เพิ่นจะย้ำตัวเลขความนี้6:29เด้อปู่ว่า
พฤษภา ครับผม
ครับ
6629ปู่ว่า
62
ครับผม
แล้วก็14 ปู่ว่า
ครับโอ้ย
กะ
จะเขียนไว้
เลขสวยครับเลขสวยครับเวลาสวย
14 15 29นี่ดังทุกตัว
แม่น
29นี่ครับมันดังมาได้แล้ว14นี่ก็วันเลือกตั้ง เนาะครับ15 นี่ก็ดังมาแต่ใดแล้ว
แม่น แม่น
เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขของบ่าวเฒ่าไปนำกันนะครับ
โอ้เน้นๆให้
ในงวดวันที่16 พฤษภาคม
แม่น
9095ครับ
บ่าวเฒ่าตีเป็นสามหางได้พี่น้องเด้ออย่าว่าหลายเพราะว่า
2566 นะครับผม
ครับผม
งวดที่แล้วนี่ตีให้หน่อยโพด
ครับ
งวดที่แล้วตีให้หน่อยมัน FC เพิ่นก็เอาตามที่เฮาตีให้เนาะ
ครับ
ครับ
งวดนี้นี่ครับฝันเห็นผู้เฒ่ายืนเก้า
ครับ
วิ่งวิ่งเก้าเลยพี่น้องเด้อผู้ใดมักวิ่ง นะครับแล้วรีบเขียนให้บนล่างพี่น้อง FC เพิ่นจะถามว่าบนล่างบ่
ครับ
ครับ
ครับผม
เลขตัวเดียว
บอลอนี่คือบนล่างเด้อครับผม FC
บอลอเด้อครับท่านผู้ชมเอา
ครับ
บนล่างตีง่ายๆครับบ่าวเฒ่าตีตามความฝันเลยผู้เฒ่าเก่า
ครับ
ครับ
นะครับของโม่
ครับ
บอกโม่กลมๆศูนย์
ครับ
ขาง13
ครับ
903 905ขาง
ครับแม่นครับผม
15 ล่ะครับล่ะเพิ่นมายืนอยู่ตรงกลางระหว่างบักโม่3หน่วยกับ5หน่วย395อันนี้เลยตีให้
395 นะครับ
เลขสามหาง
เลข
เน้น
เลยครับ
3ตัว3หางเน้น 3 หางเลย
3 หาง เน้น3หางเลย
โอ้ขออภัยท่านผู้ชมนะครับอาจมีเสียงลมนะครับพายุมาแล้ว
ล่ม พายุมาแล้ว
ครับ
พึ่งทำความสะอาดพี่น้องไม่ได้อาจจะได้ทำความสะอาดอีก
เอาบ่เป็นหยังเฮียน
2 ตัวยังยืนยัดคู่เก่า90
ครับ
93
ครับ
95 ได้มาตรง395พี่น้อง
ครับ
ครับผม
9594 เน้น95กับ 90นะครับเนาะ
ครับ จัดไว้เท่าใดแล้วครับผมนี่
จัดไป100,000นะครับตัวนี้
โอ้
ครับโอ
ครับตัว้นี้
จัดหนัก
จัดหนัก
95บ่ครับผม
แมน นี่ตัวละแสนครับผม
395
ครับจัดไปแล้ว
ครับผม
ตัวละ นะครับเนาะคือความชอบนะพี่น้อง
ขอให้โชคให้หมานนะครับผม
ความชอบส่วนตัว
งวดที่แล้วผมพันเป็นนัก90นะ
ครับ
ครับ
ครับท่าน FC ได้เบิ่งเพราะว่าตัว91นั้นเป็นตัวร่องไหมครับ
แมนครับ
ครับผม
บ่หลาย
ให้มา4คู่
ให้มา4 คู่
ครับผมมี90 91แล้วก็
แมน 70
71เนาะ
แมน
ครับผมมีอยู่4คู่งวดนั้น
แมน70 79แมนคือให้790งวดที่แล้วให้หางเดียวก็วนอยู่นั่นล่ะ
แม่นบ่ 70 79 ครับ
ครับ
แต่ว่ามีตัวร่องมี90 70 79แล้วก็มี91งวดที่แล้วมันเป็นเน้น90
ครับ
เฮาพาไปตียากโพด
ครับ
แมนแต่ละงวดจะได้แค่4คู่เด้
ทำไม่
<chuckles> ครับผม
งวดที่ให้17กับ4คู่งวดนี้ก็เน้นแค่4คู่นี่พี่น้องแต่ว่าถ้าผู้ใดมัก05
ครับ
03ตัดเอา
ครับ
บ่ได้ตัดให้
แม่นตีให้ เปลี่ยน7เป็น1มึงเด้เนาะ
แมน
มันเปลี่ยน7 7กับ1เนี่ยมันตัวเดียวกันอยู่แล้ว
โอ้ยแอดมินกับบอสนั่นเว้ยเอาพี่น้องห้ามใครหน่วยหนึ่งงูเป็นหนึ่ง
อ้าว
ครับ
กันไว้น้ำเด้อเพราะว่า
<laughs>
ฟันเลยตัวเดียวเนาะ
ครับ
ครับผม
แขนหางเดียวนี่พี่น้องแคปหน้าจอ
โอ้ผมก็มักอยู่นี่395นี่ครับผม
เพราะว่าติบางสีเนี่ย
ผมเล็งไว้อยู่นี่ 395นี่
เพราะว่าเพิ่นมายืนกลางเด้เพิ่นว่างหาบแล้วปุ๊บ
ครับ ครับ
ผู้เฒ่าแล้วเพิ่นยางมายืนกลาง
ครับ
นะเพิ่นก็เลี้ยวให้เลี้ยวสายตาเพิ่นให้ไปเลี้ยวเบิ่งซ้ายเบิ่งขวา
อืม
เหมือนคือจะแห้วเลี้ยวตามเพิ่นไปเบิ่งข้างนี้ 3
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ข้างนี้5เพิ่นมายืนอยู่กลางไหม
ครับ
อืม
แต่ว่าผมเลยมัก935หรือไอ้ 395หรือ593
395 ครับผม
ครับ แต่ว่าผมมัก935เด้ครับแม่น
935
ไปตัดเรียนไปซ้อยเรียนเอานะครับมักตัวใดชื่นชอบตัวใดในเลข3หางนี่แหละครับผมยังได้กระถือแท้แน่นอนนะครับ
ถ้าจะเอาตรงๆอะ ครับ ครับผมแม่นแม่นครับผม
แต่ว่ามือวันที่14ผมก็จะเขียนไว้อยู่หาเพิ่นมาผมจะเขียนเลขปูบอกไว้นำ
ครับ
ครับผม
629กับ
ครับ
14เพราะเพิ่นย้ำไหม
เลข เลขเวลาเนาะ
ครับ
เลขเวลาเลขมือ
ครับเนาะ ครับผมวันดีนะครับผ็ม
ก งงเพิ่นส่งมาให้เพิ่นย้ำอย่าลืมเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ ครับ
0629
2ไอ้629
629กับ 41
กับ 0629
กับ 0629นั่นล่ะ
0629 แต่ก็อย่าลืมว่า6นี่กลับหัว
แม่น แม่นเพราะว่าเพิ่นย้ำเลย
ครับ
นะครับเพิ่นส่งข้อความมาอีกว่า
ครับ
เวลานี่เด้อ
ครับ
เวลาดี
ครับ
อย่าลืมเพิ่นว่า ก็จะเขียนให้เพิ่นว่า0629
ครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็ 14เท่านั้นเลขปู เพิ่นย้ำปูเพิ่นบอกมา
ครับเด็กปูเป็นย้ำให้แล้วก็มา
หารเป็นมือดีหาได้
ครับ
ครับ
หาพุ่นเพิ่นมัก29 60หรือ0660หรือ14ก็แค่3คู่หาเพิ่นเอาไปกันไปร่องไว้เนาะพี่น้องแต่ว่า
ครับผม ครับผม ครับผม
เดี๋ยวจะเอามาลงให้
ความฝัน
FC ได้เบิ่งอยู่ดอกมื้อวันที่14 ครับผม
เอาย้ำกันอีกหนึ่งรอบครับผมตัวเลขนะครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ16
นะครับผมเอาเบิ่งตัวเลข ครับ
พฤษภาคม2565 2566นะครับผมวิ่ง9บนล่าง
ครับ ครับ
นะครับ3ตัวตรง3 หาง903
ครับ
905 395ครับผมเน้นทั้งเบิดเลยนะครับตัดเหรียญซ้อยเหรียญเอาเด้อครับผม
ครับผม
FC สองตัวกับ90 93 95 94ครับผมเน้นสองคู่กับ90กับ95นะครับผมเอาพิจารณาเบิ่งเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับผมขอบคุณแนวทางครับผม
นะครับท่านผู้ชม ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับผมก็มาเบิ่งกันอีกเที่ยนะครับผมเลขความฝันของบ่าวเฒ่านะครับ
แม่ของนักลิน
งวดที่แล้วก็ให้ถูกนะครับ19 91นะครับผม ก็ถูกเลขบนนะครับเนาะสองตัวเนาะ
แมนครับ
ครับผมงวดนี้ก็ฝันอีกคือเก่าแหละครับผมบ่าวเฒ่า channel ของเฮานะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ทีมงานเดียวกันนะครับ
ทีมงานเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมอันนี้ บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ให้วิ่งเก้าตัวเดียวแม่นบ่ครับนี่ให้เน้นๆเก้านะครับเนาะก็จับคู่ให้แล้วสามตัวกัน
แมนครับ
มี903 905 395นะครับครับผมเลขสามหางนะครับ ส่วนเลขสองตัวของบ่าวเฒ่า channel นะครับผมก็จับคู่ให้สอง สี่คู่นะครับผมก็มี9 90 93 95 94
ที่ 14 มาตั้งแต่พุ่นล่ะ เช้าๆตื่นตี
เอา 94มาแต่ไสครับนี่
5
เก้าซีเพราะว่ามักติดเก่านะครับผมจะเลยหลุดให้ไปเลย
บ่าวเฒ่าครับ อ๋อกันไว้นะครับผมกันซีไว้เพียลอยมานะครับผม
กันไว้ แต่ว่า ถามว่ามักเอาแค่นี้พี่น้อง
ครับผม
90 93 95
ครับ
ครับผมผู้ใดมักหน่อยโต
อันนี้ เลขของบ่าวเฒ่านะครับผม
เลขฝันเลขฝัน
มันก็ยืนยันแล้วเลขฝัน เลขฝันฝัน ผู้เฒ่ามาให้อีก หาบมา <laughs> หาบแตงโมครับผม
หาบบักโม่มาให้ครับผม
โอ้ข้างหนึ่งสาม
ครั้งหนึ่งหา
ข้างหนึ่งห้า
ครับ
แล้วผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
แมน
แตงโมลูกกลมๆก็มีสามหน่วยกับห้าหน่วยนะครับผมกตีให้903 905 395ครับผมเนาะ อันนี้ก็ขอฝาก FC ไว้ด้วยนะครับผม
ทั้งเทียก็คิดว่ายันเป็นเลขหาบว่า 909 4 505
ครับ ครับ
แล้วหาบมาเลข
ครับผม
90305 035
สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอให้ถูกๆรวยๆเฮงๆนำกันนะครับวันที่16 พฤษภาคม 2566ครับผมสวัสดีครับ
โชคดี
ขอถ่ายรูป